โอ้ยรำคาญมาก สัญญาจะดูแลใจไม่ให้ใครมาทำร้าย โอ้น่ารักจัง พี่ฟ้ารำคาญคนที่พิมพ์ไม่รู้เรื่องหมายถึงคนที่พิมพ์อะไรมาซ้ำๆเดิมๆ ยังแสบท้องอยู่ไหมแสบอยู่ นิดนึง I want I wanna learn Thai language. Really? It is easy. พี่เบสสวัสดีค่ะ First word. If you want to say I love you, you can say ฉันรักคุณ Simple. ฉันรักพี่ฟ้า If you want to say I miss you in Thai language, say ฉันคิดถึงคุณ Simple. ฉันคิดถึงพี่ฟ้าสุดๆอือฮึฉันรักคุณ Really good. So cute. Why you so cute? Good night นะคะ ใครนอนแล้ว Good night นะ เอาละ เอาละ ภาษาไทยไม่มีละ <laughs> ไม่มีมีคนใดพิมพ์ฉันคิดถึงพี่ฟ้าสุดๆพี่ฟ้าว่าชิงชิงเนี่ยน่าจะเป็น inter fan ซะส่วนมาก Take care นะ Thank you.
หายงอนแดงยังหายแล้ว ฝันดีนะคะ ศิลปินคนโปรด ฝันดีครับ ที่รัก is mean um darling babe baby sweetheart หายกลัวหรือยังยัง เริ่มง่วงละ เมื่อคุณง่วงมากๆ แต่ว่าคุณกลัวผี อิงฟ้า is my dad. <laughs> No. No. <laughs> Mom is okay. Don't dad นะ <laughs> หายใจแรงจัง พี่ฟ้าจะบอกว่า ฝุ่นเยอะจริง มาที่นี่ได้ประมาณไม่กี่วันอะฟ้ารู้สึกพี่ฟ้าหายใจไม่เต็มอิ่ม รู้สึกแบบ <sighs> อย่างเงี้ยขนาดล้างจมูกบ่อยมากเลยอะมันฟึดฟัดฟึดฟัดมาก คือมันนึกว่าเป็นหมอกแต่มันไม่ได้เป็นหมอกมันเป็นฝุ่น มัมมี่ฟ้า yes so cute. Hello from Philippines Mabuhay Philippines Xin chào Vietnam and say hi Brazil, Mexico, Colombia. Hi mommy. Yes. พี่ฟ้าอย่าลืมรีเทนเนอร์ ไม่ได้ลืมครับ ยิ้มหวาน จะไปแล้วนะ เอาจริงๆนะ เวลาที่พี่ฟ้าแซวตัวเองว่า หล่อว่ะ เท่ว่ะอะไรเงี้ยพี่ฟ้าพูดตรงเลยนะพี่ฟ้าพูดไปงั้นแหละไม่เคยคิดว่าตัวเองหล่อเลยไม่เคยคิดว่าตัวเอง อะไรเลยจริงๆ พูดไปงั้นแหละ แซวเล่นแซวตัวเองเล่นไปงั้นแหละแต่พี่ฟ้าสงสัยเวลาที่แฟนคลับบอกว่าพี่ฟ้าหล่อมากทั้งที่จริงๆบางทีเวลาพี่ฟ้าออกงานขนตายาวมากแล้วชุดพี่ฟ้าเซ็กซี่มากแบบแหวก แหวกสุด บึ้มมากอะไรเงี้ย มันมันหล่อตรงไหน มันงงอะ จริงๆไม่ได้พูดเล่นนี่สงสัยมานานละ <laughs> แม่โอเค เป็นทั้งแม่ทั้งพ่อแล้วกัน คือเวลาเราแซวตัวเองว่าแบบว่า เป็นพ่อไอ้แดงคือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราก็แซวเล่นเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเขาก็จะให้เราเป็นพ่อจริงๆตั้งแต่แรกเลยอะ หน้าพี่ฟ้าหล่อฟิลเตอร์หรือเปล่าอ่ะให้ดู คิ้วนี่คือกันโก่งยิ่งกว่าคันศร ตาสองชั้นเบิ่ม จมูกน้อยนึง หน้าหวานขนาดนี้ มีหนวด ผู้หญิงก็มีหนวดเยอะมากชมพูก็มีหนวดหนวดโหหนวดเข้มกว่าพี่ฟ้าอีกชาลอตก็มีหนวด หนูดีก็มีหนวด ฟิลเตอร์ไหม พุ่งตรง ที่แซวว่าตัวเองหล่อแซวไปงั้นแหละพูดแบบ แซวเล่นแซวตัวเองเล่นไปงั้นแหละว่าหล่อว่ะเท่ว่ะ อะไรเงี้ย เก๊กไปงั้นแหละ ทำหน้าทำตาเก๊กไปงั้นแหละ ก็ไม่คิดว่าจะมันจะมี มันจะมีคนคิดจริงๆนะเนี่ยพูดตรงๆ มูฟเมนต์ธรรมชาติก็พูดเล่นไปแซวเล่นเหมือนอะไรอยากให้พวกแกมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะเยอะๆแต่มันเป็นคำถามที่ค้างคาใจพี่ฟ้ามากบางทีพี่ฟ้าก็สงสัย ว่ามันตรงไหนหรอ ขยับออกไปดิ <laughs> งงไปหมด การกระทำมันทำให้ดูแมน มันอาจจะเป็นการ take care ที่พี่ฟ้าได้รับการสอนมาจากพ่อพี่ฟ้าอีกทีหนึ่ง ชอบให้ตัวเองหล่อหรือสวย สวย เซ็กซี่ ชอบคนเซ็กซี่ ไปมาไม่นอนแล้วเหรอฝันดีนะทุกคน พรุ่งนี้เจอกัน Good night นะ Good night นะคะทุกคน Good night นะ everyone see you tomorrow guys ลัทธิพี่มุกจงเจริญ คนบอกว่า อิงฟ้าตอนนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน แอปหรือเปล่า จะบอกว่ามันไม่มีใครเหมือน เหมือนเดิมไปได้ตลอดหรอก เอาจริงๆนะ คนที่คิดอย่างเงี้ยคือคนที่อคติ เพราะอะไรรู้ไหม พี่ฟ้าเคยเห็น เคยเห็นคนคิดแบบนี้ สมัยก่อนพี่ฟ้าเป็นคนเปรี้ยวมาก ทุกวันนี้พี่ฟ้าก็เปรี้ยว แต่พี่ฟ้าขี้เกียจแต่งตัว เวลาที่เราแต่งตัวเสื้อยืด คือเวลาที่เราทำงานเยอะๆสำหรับพี่ฟ้านะ พอเราเริ่มโตขึ้นเราทำงานเยอะเนี่ย เราไม่ค่อยมีเวลาว่าง energy ในการแต่งตัวสำหรับพี่ฟ้ามันหายไปเยอะมาก แต่ถามว่าชอบคนเซ็กซี่ไหมชอบ เป็นไปได้ก็จะชอบเห็นตัวเองเซ็กซี่เหมือนกัน แต่บางทีมันเหนื่อย เวลาเราแต่งตัวเราชอบตื่นมาแล้วใส่เสื้อยืด ใส่กางเกงยีนหรือใส่กางเกงที่มันทะมัดทะแมนแล้วมันสามารถออกไปทำกิจกรรมต่างๆได้แบบว่ารวดเร็ว สะดวกสบาย แต่เมื่อก่อนมันมันไม่ได้เขาเรียกว่ามันไม่ได้จะต้องตื่นมาทำงานทุกวันเหมือนเหมือนตอนนี้ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจเองเมื่อเวลาเราโตขึ้นเราจะกลายเป็นคนที่ขี้เกียจแต่งตัว มันเป็นซะแบบนั้น แต่เมื่อก่อนพี่ฟ้าเป็นคนชอบแต่งตัวมากชอบ คือเราชอบคนเซ็กซี่อ่ะ ไม่ว่าจะเพศไหนก็ตาม พอมันมีความเซ็กซี่มันน่าดึงดูดเราก็จะชอบแต่งตัวให้ตัวเองเซ็กซี่ ชอบเต้น ชอบร้องเพลง ชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายแบบอะไรเงี้ย แต่พอเริ่มโตขึ้นโตขึ้น energy มันหายอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างที่ทุกคนเห็นน่ะ มีบ้างบางทีที่จะเห็นเราแต่งตัวเปรี้ยวๆบ้างเซ็กซี่บ้างบางทีถ้ามีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มีช่วงเวลาให้เราได้แต่งตัวก็แต่ง บางทีก็จะเห็นเป็นพี่มุกบ้าง คือเป็นจะเห็นว่ามีหลาย character พี่มุกบ้างจิ๊บโปะบ้างวันไหนอยากน่ารักก็อ่ะเราเรียก character นี้ว่าจิ๊บโปะเราเรียก character นี้ว่า พี่มุก อิงฟ้า คุณเอ็กแคลร์สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังด้วยนะจ๊ะ เป็นคนมีแบบหลาย character อะ feel นั้นอะแล้วแต่อารมณ์ ไม่ใช่ว่าเราแบบเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนหรอกเมื่อก่อนใจอยากเป็นเหมือนเมื่อก่อนมาก แต่ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจแต่งตัว ขี้เกียจแบบแต่งหน้า ทุกวันนี้แทบจะน่าสมว่าเราทำงานทุกวัน พี่มุกเต็มหัวใจ <laughs> รักรักเหมือนกันนะคะ ยังไม่มีโอกาสได้เจอเลย อยากจะไปเจอมาก อยากไปรับแบบว่าพลังบวก เสียงหัวเราะ รอยยิ้มอะไรเงี้ย เอแคร์รู้ตัวไหมเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเสน่ห์มาก คิดว่าคนรอบข้างเลย เคยถามน้ำเพชรด้วย น้ำเพชรมิสแกรนด์นครสวรรค์ถามว่าแบบ เวลาอยู่เอแคร์อยู่กับพี่ๆแก๊งฮิวหวีเป็นไงนางบอก joy มากนี่อิจฉานางมาก อยากมีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วย ได้เจอ ได้ได้คุย ได้อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ไม่มีเวลาเลย บางทีจะกลับบ้านไปหาแม่นี่คือยังเหนื่อยเลยรู้ไหมมันไกล ชอบร่างไหนสุดครับพี่ฟ้าเหรอ จิโปะ <laughs> มันน่ารัก แต่คือมันคือคนเดียวกันนะ พี่มุกก็ชอบอะ เซ็กซี่ดี คนมันชอบไปตัดสินแบบบางคนอคติอะมันชอบไปตัดสินว่าแบบว่า คีปลุก ให้สาวชอบจะต้องแมนแมนไว้ ทั้งที่เมื่อก่อนเซ็กซี่มาก เอ้า เอ้า นี่ก็บอกอยู่ว่า ทำไมเข้าใจอะไรยากจัง ทำไมเข้าใจอะไรยากกันจังน้อยคนพวกนี้ คนอคติเนี่ยมันชอบคิดอะไรแหวกแนวชอบคิดอะไรแบบผิดแผงอะ แต่ติดตามกันจริงๆ ติดตามกันจริงๆฟังที่พี่ฟ้าพูดจริงๆจะรู้ว่า พี่ฟ้าคืออยู่ในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่พี่ฟ้าไม่จำกัดเพศ ไม่เคยบอกว่า ตัวเองจะต้องมีแฟนเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นเพศอะไรเอาที่ว่าสบายใจ คบแล้วสบายใจมีความสุข พอ ไม่เคย เขาเรียกอะไรไม่ได้ฟลิก แต่แค่เหมือนทุกวันนี้เรายังไม่ได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าเอ้ย มันจะมันไม่ได้ฟิกอะมันจะพูดยังไง เราคือคนที่คบได้ทุกเพศซึ่งจะพูดยังไงทุกคนเข้าใจ เป็นใบนะอะจบ เข้าใจง่ายๆ อยากให้เข้าใจใหม่ไม่ได้อยากให้ให้เข้าใจว่า คีปแมนนู่นนี่นั่นคือเราเป็นแบบนี้แหละเราเป็นอย่างเงี้ยทุกคนจะได้เห็นว่าเรามีหลาย character มาก มีทั้งพี่มุก มีจิปโปะ มีเสี่ยเบิ้มมีนู่นนี่นั่นเพื่ออยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะชอบเราในลุคไหน character ไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะได้แบบไม่เบื่อมีอะไรให้ได้ติดตาม นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จุดประสงค์ของพี่ฟ้าไม่มีอะไรเลย มีแค่นี้แหละ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือตัวเรานะ มันคือ อารมณ์ของเราอะในแต่ละวันแต่ละมูดวันนี้เราตื่นมาแล้วเราอยากเหนื่อยจังอยากอ้อนก็เป็นจิปโปะอะไรเงี้ย หรือวันนี้รู้สึกตื่นมาแล้วแบบมี energy ในการแต่งตัวแล้วเป็น อยากเป็นคนเซ็กซี่ก็เป็นพี่มุก เมื่อไหร่รู้สึกวันนี้ เท่ๆ ก็ เป็น daddy อย่างเงี้ย เป็นมัมมี่ อย่าไปซีเรียสกันมาก ซึ่งก็เลยงงไงบางทีก็เลยถามทุกคนนี่แหละจากใจเลยเห็นพี่ฟ้าทำเล่นทำจริงแซวเล่นอะไรเงี้ยบางทีถึงได้ถามไงว่า ทุกคนคิดอย่างนั้นจริงๆหรอหรือว่าก็แค่แซวพี่ฟ้าเล่นๆเหมือนกันว่าเวลาเห็นพี่ฟ้าแบบเห็นเราเป็นคนชอบเก๊ก ชอบแบบ มีอะไรเงี้ยหรือว่าคนก็ชอบแซวเราเขาแซวไปงั้นแหละอะไรเงี้ย หรือว่าคิดจริงๆ ว่ามันหล่อตรงไหนมันงงไง ฟิลเตอร์มันมีกะด้วยแน่ๆลัทธิเสียเบิ้มนี่ใส่คนรวย จริงๆเสียเบิ้มขี้เหนียวจะตาย ทุกคนพี่ฟ้าไปนอนแล้วนะไปไปมามาเที่ยงคืนครึ่งแล้วต้องมีน้องๆไลฟ์ขายของอยู่ก็ฝากไปช่วยกันอุดหนุนด้วยนะช่วงนี้พี่ฟ้าไลฟ์ ไอ จี บ่อยพี่ฟ้ากำลังจะทำให้ผู้ติดตามถึงสามล้านสักทีนะมันจะได้ไม่คาราคาซัง <laughs> ฝากเข้าไป เอ่ออุดหนุนน้องๆที่ไลฟ์กันอยู่ด้วยนะคะ หรือป๊าป๊าไลฟ์หรือใครไลฟ์ใน ที ที คอยพูดชื่อได้ป่ะใน TikTok ก็ตาม เข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆใกล้จะจบการประกวดแล้วนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม อยากให้ เอ่อเป็นกำลังใจแล้วก็มาร่วมลุ้นกันว่าใครจะได้เป็น Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม พี่ฟ้าก็ใกล้จะหมดหน้าที่ในการดำรง หน้าที่เป็น Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง แล้วมันเริ่มใกล้เข้ามาทุกทีจะครึ่งทางละตอนนี้ เหลืออีกแค่ครึ่งทาง นะคะเพราะฉะนั้นรักใครเชียร์ใครก็ช่วยกัน support อุดหนุนกันต่อไป พี่ฟ้าก็ยังเชื่อว่า Miss Grand ก็ยังคงเป็นนางงามในยุคใหม่ที่ สามารถที่จะต่อยอดชีวิตตัวเองได้แล้วก็สามารถสร้างความสุขให้กับคนดู แล้วก็คนที่ติดตามได้แบบไม่น่าเบื่อพี่ฟ้าเชื่อว่ามันเป็นแบบนั้น ส่วนตัวพี่ฟ้าเอง ในการดำรงตำแหน่งหน้าที่มาเคยพูดเอาไว้ว่าเราอยากจะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับวงการนางงาม ที่ เราตัวเราเองเราชอบนางงามแบบไหนเราจะเป็นแบบนั้น มันก็มีทั้งคนชอบพี่ฟ้าคนไม่ชอบพี่ฟ้าคนด่ามั่งโอ้โหคือพูดตรงๆไปเป็นหนึ่งปีที่ผ่านอะไรมาเยอะมากๆจริงๆฝ่าด่านแฟนนางงามมาก็เยอะ ฝ่าด่าน เอ่อแอนตี้แฟนคลับเยอะแยะมากมายไม่รู้กี่รอบแต่กี่รอบถึงได้ฉายาว่านางงามร้อยดราม่า นิดหน่อยกระดิกนิดหน่อยก็โดนด่าแล้วหรือบางทีก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่เฉยๆก็โดนด่าอย่างเงี้ย ผ่าน อะไรมาเยอะมากๆแลกกับอะไรมาเยอะมากๆ เพราะฉะนั้น พี่ฟ้าว่าการเป็น Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง มันให้อะไรพี่ฟ้าเยอะมากๆและมันก็จะให้อะไรต่อไปกับคนที่เป็น Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ด้วย เนอะไม่ว่าใครจะได้ตำแหน่งไปเรามาลุ้นกันว่าปีนี้ เราจะได้นางงาม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม ในรูปแบบไหน อ่า แต่พูดตรงๆว่าพี่ฟ้าก็เป็นตัวเองสุดๆในการดำรงตำแหน่งมา เพราะว่า เรารู้สึกว่านางงามไม่จำมันไม่ใช่ยุคด้วยความที่พอมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไม่ใช่นางงามที่ยืนบนเวทีแล้วยืนโบกมือยิ้มสวยๆ แล้วก็บอกว่ารักเด็กรัก ดูนี่นั่นละมันพี่ฟ้าว่ามันไม่ใช่แล้วการเป็นแบบอย่างสามารถเป็นอะไรได้ มากมายหลากหลาย มันต้องเป็นแบบอย่างได้จริงๆอ่ะ แบบแบบแบบอย่างได้จริงๆพี่ฟ้าดีใจที่เห็น หนึ่ง เห็นเด็กหลายๆคน กล้าที่จะทำตามความฝันตัวเองมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้น มีความ พยายามมากขึ้นในการเรียนในการทำงานหนูมีพี่ฟ้าเป็นกำลังใจในการทำงานมีพี่ฟ้าเป็นไอดอลในการใช้ชีวิตต่างๆหรือทัศนคติหรืออะไรก็ตาม รู้สึกดีใจมากๆอย่างน้อยก็ คนได้อะไรจากการที่มาติดตามเราหรือว่ามา support เราหรือว่ามาดู Miss Grand แค่นั้นเองจุดประสงค์ของพี่ฟ้า มีแค่นี้ แค่อยากเห็นคนที่มาติดตามเรามีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ ได้ข้อคิดได้อะไรไปส่วนใหญ่ข้อคิด ที่พี่ฟ้ามีแล้วก็มาพูดกับทุกคนได้คือพี่ฟ้าเป็นคนชอบฟัง เพราะเราเป็นคนที่เจอปัญหาชีวิตเยอะมากใช้คำว่าโคตรเยอะตั้งแต่เด็ก ไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆเลยชีวิตอิงฟ้าวราหะมันมัน มันสุดๆตั้งแต่เด็ก จน เราไม่มีที่พึ่งทางจิตใจแล้วพี่ฟ้าก็จะชอบฟัง ชอบเปิดฟัง เปิดเขาเรียกว่าผู้พูดให้แรงบันดาลใจ นักจิตวิทยา ธรรมะบ้างอะไรบ้าง Club Friday ก็ฟังอย่างเงี้ย คือพอเราฟังมากๆๆๆๆเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ฟังมันเลยทำให้เรา มีความคิดที่ สามารถจะเก็บเก็บมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วเราก็อยากเอามาแชร์ให้กับคนที่ เป็นแบบเรา หรือเคยเจอสถานการณ์เดียวกับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย แค่นั้น รอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่ฟ้าไปนอนแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ เที่ยงคืนครึ่งแล้ว อย่าลืมนะ อย่าลืมไปอุดหนุนน้องๆกันนะคะ กู๊ดไนท์นะ